ผู้ทรงพลังและการใช้อำนาจในทางมิชอบ การใช้อำนาจอย่างเย่อหยิ่งเหนือบุคคลและประชาชาติ การเปิดเผยของพระเยซูคริสต์ พ.ศ. 2427 ถึง พ.ศ. 2493 ความเพ้อเจ้อชั่วขณะของพลังและความยิ่งใหญ่ของโลก พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ฉันคือผู้ที่วางการทดลองไว้ในเส้นทางของคุณ เพื่อควบคุมจิตวิญญาณของคุณ เมื่อมันออกห่างจากเส้นทางแห่งธรรมะของเรา และจะดำเนินชีวิตตามเจตจำนงเสรีเท่านั้น ข้าพเจ้ายินยอมให้ท่านตรวจดูการทดลองต่างๆอย่างถี่ถ้วน เพื่อท่านจะได้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองว่า การทดลองแต่ละอย่างเป็นเหมือนสิ่วที่ปั้นรูปหัวใจของท่าน นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ความเจ็บปวดทำให้คุณใกล้ชิดกับฉันมากขึ้น มนุษย์แสวงหาความสุขมาโดยตลอด และแสวงหาพลังและความยิ่งใหญ่มาโดยตลอด เพื่อตั้งตนเป็นเจ้าบนแผ่นดินโลก และเป็นกษัตริย์เหนือพี่น้องของตน ถ้าฉันสร้างพวกคุณทุกคนด้วยความรักแบบเดียวกันเสมอมา ทำไมจึงมีคนที่พยายามจะเหนือกว่าคนอื่นอยู่เสมอ เหตุใดจึงมีผู้ที่ขับเคลื่อนมนุษยชาติด้วยความอัปยศอดสูและแซ่อยู่เสมอ เหตุใดจึงมีคนที่ปฏิเสธคนถ่อมตัวและจิตใจไม่หวั่นไหวกับความทุกข์ทรมานที่พวกเขาก่อให้เพื่อนมนุษย์ เป็นเพราะวิญญาณเหล่านี้เป็นวิญญาณที่ยังไม่ยอมรับว่าเราเป็นเพียงเจ้าของสิ่งที่มีอยู่เท่านั้น พระบิดาผู้ทรงรักสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของพระองค์ ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้ชายที่ไม่ยอมรับและแย่งชิงสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์ พวกเขาทำหน้าที่เป็นเครื่องมือแห่งความยุติธรรมของฉัน และเชื่อว่าตนเองเป็นเจ้านายและกษัตริย์ เป็นเพียงคนรับใช้เท่านั้น ยกโทษให้พวกเขา จงดูบรรดากษัตริย์และเจ้าแห่งแผ่นดิน รัชสมัยและศักดิ์ศรีของพวกเขาช่างสั้นนัก วันนี้พวกเขาถูกเลี้ยงดูโดยชนชาติของพวกเขา และพรุ่งนี้จะถูกโยนลงมาจากบัลลังก์ของพวกเขา พวกคุณคนใดอย่าแสวงหาบัลลังก์ของคุณในชีวิตนี้ เพราะเชื่อว่าตัวเองจะก้าวหน้าคุณจะถูกระงับ และชะตากรรมของคุณ คือการก้าวไปข้างหน้าโดยไม่หยุดจนกว่าคุณจะมาถึงประตูอาณาจักรของฉัน เราบอกท่านตามความจริงว่า วันของผู้มีอำนาจในเวลานี้จะต้องสิ้นสุดลง เพื่อหลีกทางให้ผู้ยิ่งใหญ่เข้มแข็งมีอำนาจและฉลาด ด้วยความรักและจิตกุศลที่พวกเขามีต่อเพื่อนมนุษย์ ชายเหล่านั้นที่กินแต่ความทะเยอทะยานในอำนาจและความยิ่งใหญ่ทางโลก ในปัจจุบันเท่านั้น รู้ว่าศัตรูที่ทรงพลังที่สุดของพวกเขาคือฝ่ายวิญญาณ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาต่อสู้กับมัน และเมื่อพวกเขาคาดหวังถึงการต่อสู้ที่ใกล้เข้ามาแล้ว การต่อสู้ของจิตวิญญาณที่ต่อสู้กับความชั่วร้าย พวกเขากลัวที่จะสูญเสียทรัพย์สินของตน และด้วยเหตุนี้จึงต่อต้านแสงสว่างที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจ ในทุกย่างก้าวในรูปแบบของแรงบันดาลใจ ผู้ที่มาถึงประตูสวรรค์ของฉันช่างขัดสนเพียงใด โดยเป็นผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลังบนแผ่นดินโลก เพราะพวกเขาลืมอัญมณีฝ่ายวิญญาณและเส้นทางแห่งชีวิตนิรันดร์ ในขณะที่ความจริงแห่งอาณาจักรของเราถูกเปิดเผยต่อผู้ถ่อมตน มันถูกซ่อนไว้จากคนฉลาดและผู้รอบรู้ เพราะพวกเขาจะใช้ปัญญาทางจิตวิญญาณ ในสิ่งที่พวกเขาทำกับวิทยาศาสตร์วัตถุ ซึ่งก็คือแสวงหาบัลลังก์เพื่อความไร้สาระ และอาวุธสำหรับการทำสงครามของพวกเขา การใช้อำนาจอย่างเย่อหยิ่งเหนือบุคคลและประชาชาติ จงดูบุรุษเหล่านั้นที่เป็นผู้นำประชาชน สร้างหลักคำสอนและยัดเยียดให้มนุษย์ แต่ละคนสั่งสอนหลักคำสอนที่เหนือกว่าของตนเอง แต่ฉันถามว่าอะไรคือผลลัพธ์ของพวกเขาทั้งหมด สงครามที่มาพร้อมกับความทุกข์ยาก ความทุกข์ทรมาน ความตาย และการทำลายล้าง นั่นเป็นผลที่อัครสาวกของทฤษฎีดังกล่าวได้รวบรวมไว้บนโลก ดูเถิด ฉันไม่ได้ต่อต้านเจตจำนงเสรีของมนุษยชาติ แม้ว่าฉันจะบอกคุณได้ว่ามโนธรรมที่อยู่เหนือมันนั้น พูดถึงหัวใจที่พรากจากความยุติธรรม การกุศล หรือเหตุผลอย่างไม่หยุดหย่อน ถ้าพระคริสต์เสด็จกลับมาเป็นมนุษย์ในเวลานี้ พระองค์จะไม่ตรัสเหมือนที่คันวารีอีกว่า พระบิดาเจ้าข้า โปรดยกโทษให้พวกเขาด้วย เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าตนทำอะไรอยู่ เพราะบัดนี้คุณได้รับแสงสว่างแห่งมโนธรรมและจิตวิญญาณของคุณก็พัฒนาขึ้นมาก ใครบ้างจะไม่รู้ว่าเราเป็นผู้ให้ชีวิต และเหตุฉะนั้นจึงไม่มีใครรับชีวิตจากพี่น้องของตนได้ เนื่องจากมนุษย์ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ พระองค์จึงไม่ได้รับอนุญาตให้ยึดเอาสิ่งที่พระองค์ไม่สามารถตอบแทนได้ ความเป็นมนุษย์ คุณเชื่อหรือไม่ว่าคุณปฏิบัติตามกฎหมายของฉัน เพราะคุณบอกว่าคุณมีศาสนาและปฏิบัติตามรูปแบบการบูชาภายนอก ในธรรมบัญญัติมีคนบอกท่านว่า เจ้าอย่าฆ่า คุณลบหลู่พระบัญญัตินี้ ซึ่งหลั่งเลือดของพี่น้องของคุณลงบนแท่นบูชาแห่งบาปของคุณ ฉันเสนอสันติภาพให้กับโลก แต่ความเย่อหยิ่งของประเทศต่างๆที่พองตัวด้วยอำนาจเท็จ และความงดงามที่ผิดพลาดของพวกเขา ปฏิเสธการเรียกร้องของมโนธรรม ปล่อยให้พวกเขาถูกลากไป ด้วยความทะเยอทะยานและความเกลียดชังของพวกเขา มนุษย์ยังไม่โน้มเอียงไปทางความดี ความยุติธรรมและเหตุผล มนุษย์ยังคงลุกขึ้นมาตัดสินคดีของเพื่อนของตน พวกเขายังคงเชื่อว่าพวกเขาสามารถทำความยุติธรรมได้ คุณไม่เชื่อหรือว่า แทนที่จะเป็นผู้พิพากษา พวกเขาควรจะถูกเรียกว่าเพชฌฆาตและนักฆ่า ผู้มีอำนาจลืมไปว่าทุกชีวิตมีเจ้าของอยู่ และพวกเขาก็เอาชีวิตของเพื่อนราวกับเป็นทรัพย์สินของพวกเขา ฝูงชนโห่ร้องเพื่อขออาหาร ความยุติธรรม บ้านและเสื้อผ้า ฉันจะให้ความยุติธรรมไม่ใช่มนุษย์ หรือหลักคำสอนของพวกเขา บุคคลอันเป็นสุข บุคคลเหล่านี้ผู้เจริญรุ่งเรืองและมีชื่อเสียงในหมู่ประชาชาติ และชนชาติต่างๆในโลก ล้วนเป็นดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่มีพลังอำนาจและผู้ปฏิบัติภารกิจอันยิ่งใหญ่ พวกเขาไม่ได้ให้บริการต่อพระเจ้าของฉัน พวกเขาไม่ได้มอบความยิ่งใหญ่หรือของประทานของพวกเขาในการรับใช้ความรักและการกุศล พวกเขาได้สร้างโลกของพวกเขา กฎของพวกเขา บัลลังก์ของพวกเขา ข้าราชบริพาร อำนาจการปกครองของพวกเขาและทุกสิ่งที่พวกเขาปรารถนา อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขารู้สึกว่าบัลลังก์ของพวกเขาสั่นสะเทือน ท่ามกลางการทดสอบ เมื่อพวกเขารู้สึกถึงการรุกรานของศัตรูที่แข็งแกร่งใกล้เข้ามา หรือเมื่อพวกเขาเห็นความมั่งคั่งหรือชื่อของพวกเขาตกอยู่ในอันตราย พวกเขาก็ลุกขึ้นด้วยกำลังทั้งหมด เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ ความอนิจจังทางโลก ความเกลียดชัง ความมุ่งร้ายและมุ่งโจมตีศัตรู โดยไม่คิดว่าการงานหรือความคิดของตนจะเหลือเพียงร่องรอยแห่งความเจ็บปวด ความพินาศและความชั่วร้ายไว้เบื้องหลัง พวกเขาแสวงหาเพียงการทำลายศัตรู และการสถาปนาบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งจะทำให้พวกเขามีอำนาจเหนือประชาชน และความร่ำรวยมากขึ้น เหนือเครื่องยังชีพประจำวันและชีวิตของมนุษย์ มันไม่ใช่เวลาที่อาณาจักรควรจะดำรงอยู่บนโลกหรือที่ชนชาติที่แข็งแกร่งต้องอับอายขายหน้าให้กับผู้อ่อนแออีกต่อไป อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ดำรงอยู่เพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่ามนุษย์ยังคงมีแนวโน้มดั้งเดิมที่จะแย่งชิงผู้อ่อนแอด้วยกำลังและพิชิตด้วยความรุนแรง มนุษย์ห่างไกลจากความเข้าใจถึงสันติสุขฝ่ายวิญญาณที่จะครอบครองในโลกนี้มากเพียงใด พวกเขาพยายามยัดเยียดมันด้วยกำลังและการคุกคาม ซึ่งเป็นผลจากวิทยาศาสตร์ที่พวกเขาอวดอ้าง ไม่ใช่ว่าฉันจะมาปฏิเสธหรือต่อต้านความก้าวหน้าของมนุษยชาติ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อพิสูจน์ถึงวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณด้วย แต่ฉันขอเตือนคุณว่าการอวดอ้างความแข็งแกร่งและอำนาจทางโลกของคุณนั้นไม่เป็นที่พอใจสำหรับฉัน เพราะโดยแทนที่จะจุดไม้กางเขนของมนุษยชาติ คุณกลับทำลายหลักการอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พยายามต่อต้านชีวิตที่ไม่ได้เป็นของคุณ และหว่านความเจ็บปวด น้ำตา ความโศกเศร้าและเลือดแทนความสงบสุข สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เพราะเหตุใดเมื่อพิจารณาจากแหล่งที่มา ซึ่งคุณนำวิทยาศาสตร์มาซึ่งก็คือการสร้างสวรรค์ของเราเอง และเป็นบ่อน้ำแห่งความรัก ภูมิปัญญา สุขภาพ และชีวิตที่ไม่สิ้นสุด งานของคุณจึงแสดงออกมาในทางตรงกันข้าม ดังที่เราได้กล่าวไปแล้วในยุคที่สอง ฉันปรารถนาที่จะมีความเท่าเทียมกันในการครอบครองในหมู่ชนชาติของเรา แต่ไม่ใช่อย่างที่มนุษย์คิดขึ้นมา ข้าพเจ้าสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความเท่าเทียมกันแห่งความรัก ทำให้คุณเข้าใจว่าพวกคุณทุกคนเป็นพี่น้องกัน เป็นบุตรของพระเจ้า